โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านก็ด้วยเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำรูป แบบนี้ ว่ามันทำยังไง มันแล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับส่วนวิธีผมใช้แค่2แอป เป็นแอปอะไรเราไปดูกัน
โอเคครับ อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปผมแล้วนะครับ ส่วนที่ผมตัดคือมือถือนะครับ ส่วนแอปที่ผมใช้ก็เป็น Pixel Lab กับ KineMaster นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเข้าไปที่ Pixel Lab ก่อน แล้ว พอเข้ามาที่หน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคน เขียน คำคมที่ทุกคนจะต้องการ พอทุกคนเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ยอันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้ทุกคนพอเขียนเสร็จแล้วให้ทุกคนไปปรับอันนี้ก่อน มันยังมองไม่เห็น บางคนอาจจะมองไม่เห็นให้ทุกคนไปปรับขอบตัวหนังสือก่อนปุ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบสามารถเปิดได้นะครับ พอทุกคนปรับเสร็จแล้วก็คือ ผมก็จะให้ทุกคน มาที่สีก่อนเลย สีของตัวหนังสือครับ ตรงนี้ก็ สามารถปรับได้นะครับ ว่าทุกคนจะเอาตัวไหนเป็นสีไหนนะครับ ให้ทุกคนปรับได้ ส่วนจะได้เป็นประมาณสีแดงนะ สีแดง ส่วนตรงกลางผมจะได้ประมาณสีเหลืองหรือสีเขียวดี สีเหลืองดีกว่านะ สีเหลืองสีขาวอะไรประมาณเนี้ยโอเค ให้คนปรับขยายใหญ่หน่อย พอได้อย่างนี้แล้ว ถ้าใครมีฟอนต์ภาษาไทยก็ เข้ามาที่ฟอนต์นะครับ ให้มาปรับนี่ ฟอนต์ ส่วนฟอนต์ผมมีแค่ฟอนต์เดียวนะ ผมใช้แค่ฟอนต์นี้ฟอนต์เดียว ใครอยากได้ฟอนต์นะครับ ก็ให้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงฟอนต์นะครับ พองี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนมาปรับ ความหนาก่อน ผมพอแล้ว โอเค พอได้แล้วใช่ไหม ขยายหน่อย อันนี้พอได้ใช่ปะสวยไหม ทุกคน ใครจะทำแบบไหนก็ไม่ว่ากันนะครับ บางคนทำไม่เหมือนกันนะครับ อย่ามาว่ากันนะ พอครับ พอทำแบบ ตัวหนังสือแล้วให้ทุกคนมาที่ KineMaster นะครับ เข้าแอปนะครับ ตั้งไฟล์เหมือนที่เราเหมือนตั้งปกติ ส่วนผมจะทำผมจะเป็นแนวตั้งครับ ให้กดตรงกลางเลย พอเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถขยายใหญ่ได้ โอเค วิธีทำจะทำยังไงครับ มาดูเลย แล้วตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนมาวางพื้นก่อน ส่วนผมจะเลือกเป็นพื้นดำนะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม จะมีอะไรขึ้น ให้ทุกคนมากดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมากดตรงรูปที่แบบวิดีโอซ้อนกันตรงเนี้ย พอได้จ้ะครับ ให้ทุกคนมาเลือกรูปภาพครับ ว่าทุกคนต้องการรูปภาพแบบไหนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย บันทึกที่บันทึกไว้ นี่เปล่าวะ นี่เจอแล้วโอเคนี่คือรูปรถนะครับ ผมก็จะมาขยายให้มันพอดีพอดีกันโอเค ก็แบบไหนประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคไหมทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนมา ทำอีกทีหนึ่งเหมือนที่ทำตอนแรกให้ทุกคนเอาตัวหนังสือเข้ามา เห็นไหม ขยายได้เลยว่าจะเอาขนาดไหน ขนาดนี้แล้วนะครับ เห็นไหม โอเคตรงไหม ตรงป่าวะ พอ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับนี่คือเสร็จแล้ว ส่วนทุกคนจะเซฟหรือไม่ส่วนผมไม่นะผมจะมากดตรงนี้ ทุกคนสังเกตซ้ายมือที่เป็นรูปนี้ครับ สังเกตปุ่มนะ ปึ๊บ ให้มากดปุ่มบนสุดครับปึ๊บ นี่ก็เสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคนว่าไง เป็นไง โอเคไหม แล้วก็ถ้าจะแบบว่ามันใช้ได้หรือไม่ให้ทุกคนไปลอง โพสดูก่อน ลองโพสดู พอโพสแล้วให้คนสังเกตที่โพสตัวเองนะครับว่ามันเป็นตัวหนังสือเลยหรือไม่เลย โอเคไหมไม่เลยไม่เลยแล้วก็ลบเลย โอเค